อ่ากลับมาแล้วนะครับสำหรับ Metroid Dread นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะ คราวที่แล้วก็คือเราได้ Varia Suit ไป นะครับผม ยิงก่อน อ่าเราได้ Varia Suit ไปแล้วนะครับผมแล้วก็ อ่าไปฟาร์มมานิดหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยว ตอนนี้นะครับคาดว่าเราควรที่จะกลับไปที่ ไดรอนนะครับผม มีตรงเนี้ยมันมีทางเข้าตรงเนี้ยสงสัยว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนนะฮะ อ๋ออยู่ฝั่งอยู่ตรงนี้นี่เอง นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกัน ตัวอะไรเนี่ย โอ้ ไม่ได้ โอเคเรียบร้อย อ้าว ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ ตรงนี้ปะนั่นไง อ่าโอเค อ่า อ่าเมื่อกี้นี้สำรวจแล้วนะฮะมีความรู้สึกว่า เราไปไหนไม่ได้นะฮะ เออเราเลยต้องกลับมาที่นี่นะฮะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้อง มาทางนี้อย่างนั้นเหรอ นะเพราะว่ามันมีจุดที่เป็นห้องร้อนอยู่นะฮะ มันมีตรงนี้นี่ เดี๋ยวลองไปดูกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันไม่กันลาวานะฮะ โอเค ออกมา โอ้ เป็นพื้นที่ที่สภาพ ร้อนโอ้โหลาวาด้วย โอ้ยกดผิด โอเค แล้วเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไง ไปต่อฮะ อ๋อตรงนี้ โอเค อ๋อเดี๋ยวไปต่อฮะ อันนี้ทำอะไรไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนเราจะเจอบอสว่ะ เราเจอบอสแล้วฮะ ป่ะ ตรงนี้ มันสั้นไปวะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้มันก็ทางกลับนี่นะ อ๋อเอา อย่าบอกนะ ว่าเราจะเจอเขาแล้ว เฮ้ย อ่า เราเจอเขาแล้วฮะ อ่า ถ้าอ่านไม่ผิดก็น่าจะชื่อเครดนะฮะ ทำไมเครดถึงต้องจำอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปหาคำตอบฮะ เพราะเราจะ น่าจะต้องเก็บมันเลยฮะ โอ้ ทำไงเลยเนี่ย ยิงได้เลยเหรอ เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เราฟรีเอ็มไม่ เราฟรีเอ็มไม่ไปเว้ย ฟาร์มครับ ฟาร์ม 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 ฟาร์มครับ ฟาร์ม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร อ่า เรียบร้อย ยังฮะ เฟสต่อไป อืด อะไรพี่ จะออก อ้าว ออกแล้ว เดี๋ยวนะ มันมีช่องฮะ มันต้องทำอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ะ งานเข้าแล้ว อุ้ย ก็คือต้องยิงไปเรื่อยๆเนาะ เอ้ย มันเจ็บ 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 โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวก่อน เลือดเหลือน้อย โอเค หลบก่อน อ๋อ ต้องยิงเล็บ โอ้ย นี่เราปีนได้เลยฮะ เรียบร้อย ได้ยัง โอ้ แม่ทำเท่ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ตึงจัดๆเลย แม่เจ้า เดี๋ยว เราไปไหนต่ออ่ะ อ้าว ไปไหนต่อฮะ อ๋อ <laughs> เห็นแล้ว ไม่เห็นช่อง เฮ้ย มีของใหม่ น่าไปตรงนี้ไม่ได้ โอ้ ไปดูฮะ ของใหม่ที่เราได้คือ Diffuse Beam อ่า ปืนยิงทะลุนะฮะ มีแต่อัปเกรดบีม มีแต่อัปเกรดบีมเว้ย เราจะสามารถทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวนะ ต้องชาร์จเหรอ อ๋อ อ๋อ Diffuse Beam ไม่ใช่ชาร์จนะ มันจะเป็นแบบที่ยิงไปแล้วมันจะกระจายนะฮะ แบบนี้นี่เอง ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ เราเห็นนะ แต่น่าจะไม่ได้ฮะ โอเค ทีนี้ เอ้ย เราเจอ teleport สีม่วง โอเค ดีเลย อันนี้ไปต่อไม่ได้ฮะ เราต้องมีอะไรบางอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องไป teleport ครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอาไปฮะ ไปตาม teleport สีม่วง ไปยัง map ไดรอนครับผม คราวนี้แหละได้ไปสักที มา ได้มาสมใจแล้ว <laughs> หลังจากที่มาแบบเสียเที่ยวนะฮะ คราวนี้ไม่เสียเที่ยวแล้วฮะ เพราะเรามี Diffuse Beam อ่า คราวนี้ไม่เสียเที่ยวแน่นอน โอเค เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าจะเก็บได้ตอนนี้นะ เอ๊ะ มันบอกว่ามีช่องไปปะ อ๋อ ไม่ใช่ มันคือตรงกลาง อ่ะ งั้นเราต้องไปทางนี้ฮะ อะไร ไป ไปต่อ อ้าว ได้เจอนายสักที อดัม มีเรื่องให้คุยกันเยอะเลย
Uploading data.
This area, Dairon, appears to be a biological research laboratory. You have already reactivated one generator in this area. There is another sector above you, still suffering from the blackout.
อ๋อ เขา บอกว่า
Find the next generator and reactivate it.
พื้นที่ไดรอน นี้ นะครับผม อ่า ก็คือสิ่งที่เราเจอก็คือไฟมันดับนะฮะ เราต้องไปเปิดเครื่องปั่นไฟนะครับผม อ่า ก็คือ
You are slowly recovering your abilities.
เมื่อกี้นี้มันมืดเนาะ
I have still not established what happened to you physically. Don't let your guard down. Your primary objective is to survive.
นี่ ก็เป็นสิ่งที่
Proceed with the utmost care.
สงสัยเหมือนกันฮะ ก็คือ skill ต่างๆเนี่ยได้มาช้ามากๆ เหมือนจะท้าท้าทายความสามารถเราก่อนเนาะนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้อง survive ก่อนฮะ เอาตัวรอดก่อน ฮะ แค่เนี้ย อะไรวะพี่ คุยแค่นี้เองเหรอ เมื่อกี้เราไปเจอเครดมาเลยนะ เออ ไม่คุยกันซะหน่อยเหรอ ฮะ ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมพี่โหด พี่โหดอย่างนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห อ่ะ แล้วเราเจอห้องเอมมี่ด้วย เราไปชาร์จก่อนได้ไหม โอ้ ไปฮะ คำถามคือไปไหนดี เฮ้ย เราเจอ เราเจอถังพลังงาน อะไรวะ เอา เมื่อไหร่จะได้อันนี้เนี่ย ไอสัญลักษณ์นี้มันคืออะไรเนี่ย เรายังไม่รู้นะฮะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มันคือ ชิบหายแล้ว โอเค โอ้ อ่า โอเค เรามาโซนที่มืดกันแล้วนะครับผม นี่ปะว่าละ อันนี้ เอ๊ะ มันมีอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ อันนี้ยังไปไม่ได้ ฉะนั้นต้องขึ้นบนก่อนครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เจอตัวนี้เลยเหรอ โอเค ไม่ได้ ยังใช้แมปรูมไม่ได้ฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดไฟ อ๋อ เราต้องไปตามประตูที่มันเปิดค้างไว้นะฮะ วังเวงเหมือนกัน อ๋อ ตรงนี้ไปไม่ได้ฮะ เพราะว่ามันเป็นพื้นเอียง มันลื่นนะฮะ เรายังไปไม่ได้ตอนนี้ โอเค เราสามารถเปิดตรงนี้ได้ แต่ก็แค่วนขึ้นไปฮะ เราต้องไปทางนี้ก่อน อ่า เราได้เปิด generator แล้วฮะ โอเค นะครับผม generator ทำงาน ทางนี้ไปได้ เราไปดูทางนี้ก่อนครับ เฮ้ย อ๋อ ตัวนี้นี่เองที่เราเคยบวกกับมัน เรียบร้อย ง่ายๆ easy ครับผม อ่า ทีนี้ดูเหมือนว่าเรา เราน่าจะต้องลงมาตาม เราน่าจะต้องกลับทางเดิมปะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ต้องเดินวนอีกสักรอบหนึ่งนะ อ๋อ ข้างบนมันขึ้นได้นี่หว่า อ่ะงั้นเราไปข้างบนนี้เลย เฮ้ย ในที่สุด โอ้โห สิ่งที่รอคอย ก็คือพอกลายเป็นลูกบอลปุ๊บ กดยิงปกตินะฮะ ซึ่งมันสามารถทำแบบนี้ได้ นี่ นี่ เอ้ย ใส่เป็นจังหวะได้สนุก อ้าว แปลว่า อ๋อ โอเค อ่า ได้ missile tank อ๋อ แปลว่าจุดที่ต้องใช้ระเบิดคืออันนี้ใช่ไหม บัม อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นะครับ อ่า ทีนี้เราจะสามารถไปตามซอกแล้วก็ใช้ระเบิดไปด้วยได้แล้ว นะครับผม อ่า ซึ่งคาดว่าโซนนี้น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มี skill บางอย่างที่จะไปต่อทางนี้ได้นะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวเราลองกลับทางเก่าก่อนแล้วกันนะฮะ ว่ามันสามารถไปไหนได้อีกไหม อะไร อ่า โอเค เราน่าจะต้องไปทางนี้ อ้าว เดี๋ยวนะ มันเป็นหินแตกว่ะ ใช้ระเบิด แต่เราก็ยังไปตรงนี้ไม่ได้อยู่ดีนะ นะครับผม งั้นแปลว่า อ๋อ นี่นี่นี่ เราต้องมาตรงนี้ฮะ อ่า เราต้องไปทางนี้ก่อนครับ นี่ เราขึ้นอันนี้ครับ Mob Ball Launcher ฮะ ยิงระเบิดไป เอ๊ะ ทำไมรู้สึกเหมือนเราจะเจอบอสนะ ไม่น่าจะใช่หรอก ไป โอ้ ห้อง save save ก่อนแล้วกันฮะ เอาไปกันต่อ โอ้โห อ่ะปะ โอ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่ได้ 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 อ่ะ เราค่อยๆไปกันฮะ โอ้ย หนีฮะ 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 โอเค เฮ้ย โอ้ เข้าสู่สภาพแวดล้อมใหม่ฮะ โอเค อะไรวะเนี่ย ยิงอย่างแรงแต่ drop ของน้อยเดียวนะฮะ เฮ้ย ได้ไปพื้นที่ใหม่ว่า โอเคเลิศ คราวนี้จะไปไหน <laughs> ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ เรเนียนะฮะ อ่ะ ไปฮะ ไปต่อครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยว อ่า ในคลิปนี้นะครับผม เราก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวพอไปถึงที่เบอร์เนียแล้วเกิดอะไรขึ้นไว้มาดูกันครับผม